ทริปพาพ่อลูกเที่ยวสังขละก่อนปีใหม่ค่ะ จากกรุงเทพนะคะ ไปแวะที่สกายวอล์กกาญจนบุรีค่ะ เสร็จแล้วไปต่อที่ต้องการคาเฟ่ค่ะ ที่กาญจนบุรีเช่นกัน อาหารรสชาติโอเคค่ะ บรรยากาศใช้ได้ มุมถ่ายรูปเพียบค่ะ เสร็จแล้วก็เดินทางต่อจนถึงแล้วค่ะไทรโยควิวรีสอร์ทค่ะ สวยงาม ที่พักจะเป็นแพนะคะ ริมน้ำห้องก็จะค่อนข้างเล็กนิดนึง แต่ก็พออยู่ได้ค่ะ ตอนเย็นเขาก็พาออกไปลากแพออกไปนะคะ ให้กระโดดน้ำเล่นด้วยค่ะ ดิฉันกับลูกก็กระโดดน้ำเล่นกันไป หน้าห้องพักก็เห็นปลาแบบนี้เลยค่ะ สวยจริงๆ ยิ่งตื่นเช้ามาเห็นหมอกนี่แบบนี้นี่แบบสุดยอดเลยค่ะ สวยงามมาก
เช็คเอาท์เสร็จแล้วก็หาที่เล่น zipline นะคะ search ดูใน Google ก็ให้มาที่นี่ แต่พอมาถึงเขาบอกว่ามีเป็นรอบค่ะ ก็ต้องรอนานเลยอดไป เลยเดินทางต่อมาแวะที่น้ำตกเกริงกระเวียค่ะ เป็นน้ำตกเล็กๆ แล้วก็นั่งทานข้าวกัน ในที่สุดก็มาถึงค่ะสะพานมอญสังขละบุรีนะคะ ตอนเช้าก็มาใส่บาตรที่สะพาน แล้วพักกันที่แพลุงบุญค่ะ เขามีชุดให้เปลี่ยนด้วยเป็นชุดสาวมอญสวยไหมคะ แล้วก็เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะมีคนมาใส่บาตรเยอะแยะเลยค่ะ ของวางขายให้ใส่บาตรเยอะมาก พลาดไม่ได้ก็คือมาที่ร้านนี้ค่ะ โจ๊กนั่งยอง มีบะหมี่ผัดมีอย่างอื่นด้วยนะคะ อันนี้เด็ดสุดค่ะ โรตีแกงไก่ชอบมากอร่อย ทานเสร็จก็เดินเล่นอยู่แถวนั้นค่ะ ช่วงเช้าๆบรรยากาศดี อากาศค่อนข้างหนาวด้วยค่ะ ค่ะ กลับมาถึงที่พักเขาก็มีอาหารเช้าให้ด้วยค่ะ เยอะมาก ทานกันไม่หมดค่ะ หลังจากนั้นที่พักเขาก็จะมีพาทัวร์ค่ะ ให้เรือมารับ ไปดูวัดใต้น้ำนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมวัดอื่นๆ ประมาณ 4 วัดค่ะ อันนี้ตัวเล็กเขาซื้อปลามาปล่อยค่ะ ก่อนกลับก็แวะด่านเจดีย์3องค์ค่ะ แล้วก็ขับรถกลับกรุงเทพเลย ขอบคุณค่ะ